EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ Top Secret กับเรื่องที่มีชื่อว่า คุณควรใช้เวลาไปกับการไม่ทำอะไรให้มากขึ้น เพราะนั่นคือช่วงเวลาที่ทำให้คุณเติบโต สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับพี่เอกและทีมงาน Engnow นะครับผม วันนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของการพัฒนาตนเองนะครับผมแน่นอนว่าเราพูดถึงเรื่องภาษาอังกฤษไปแล้วนะครับ รวมไปถึงเรื่องสุขภาพเรื่องจิตวิทยานะครับ วันนี้เราเลยต้องมาพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์นะครับ และบทความนี้แปลมาจาก medium.com นะครับ แน่นอนว่าความช้าเนี่ยใครๆก็อาจจะไม่ได้ชอบใช่ไหมครับ แต่ความช้าเนี่ยอีกมุมนึงก็คือความราบเรียบนะครับ และความราบเรียบเนี่ยคือความว่องไว เอ๊ะ ยังไงนะครับผม อย่าเพิ่งตกใจหรือว่างงไปนะครับ วันนี้ทีมงานนะครับมีบทความหนึ่งที่แปลแล้วมาฝากกันนะครับ เป็นเรื่องราวของนักธุรกิจท่านหนึ่งนะครับ ชื่อว่านาวาล ราวิแคนนะครับ เขาอาจจะไม่ใช่คนรวยระดับพันล้านนะครับ แต่ว่าเขาถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะครับ ที่มาที่ไปของเขาก็คือ เพราะว่าตอนที่เขาอายุ 47 เขายิ้มบ่อยกว่าน้องชายวัย7ขวบของผู้เขียนอีกนะครับผม นาวาลเนี่ยครับเป็นผู้ชายที่มีชีวิตค่อนข้างยุ่ง เขาเป็นทั้งผู้ก่อตั้ง แล้วก็เป็นอดีต CEO ของบริษัท AngelList นะครับผม ซึ่งเป็นบริษัทที่มีมูลค่ากว่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ นอกจากนี้เขายังลงทุนกับบริษัทอีก 200 แห่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Uber Twitter และถึงอย่างนั้นนะครับ แม้ว่าเขาจะมีอาชีพที่ท้าทายและหนักหน่วงที่พาโลอัลโต แต่ชายคนนี้ยังคงไว้ซึ่งความสงบใจและสามัญสำนึกนะครับ เชื่อไหมครับว่าแค่คำถามหนึ่งคำถามของเขาเนี่ยก็กำจัดความเข้าใจคำว่าการระลึกประจำใจของผู้เขียนไปจนหมดเลยนะครับ คำถามนั้นก็คือ ถ้าคุณฉลาดและมีความสามารถจริงทำไมคุณถึงไม่รู้ว่าจะมีความสุขได้อย่างไรกันล่ะ นี่เป็นคำถามที่นาวาวถามนะครับ นาวาวบอกว่าทุกวันนี้มันยากมากสำหรับเขาที่จะอยู่ใกล้ผู้คนนะครับ หรืออาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับคนอื่นที่จะอยู่ใกล้เขามากกว่า นั่นก็เพราะพวกเขาไม่คุ้นเคยกับการอยู่ใกล้คนที่ยิ้มอยู่ตลอดเวลานะครับ แน่นอนนะครับว่าอาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ ทำไมเขายิ้มได้ยิ้มดีนะครับ ผู้เขียนได้เล่าให้ฟังต่อนะครับว่า วันนี้ถ้าเรามีอีเมลที่ยังไม่ได้อ่าน 4,906 ฉบับเนี่ย โดยมีเรื่องราวของผู้เขียนเนี่ยเป็นภาพสะท้อนนะครับ ช่วงเวลาฤดูร้อนเป็นช่วงที่ผู้เขียนเหนื่อยมากนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าเขาทำอะไรเสร็จไปหลายอย่างนะครับ แต่เพราะว่าเขานั้นทำนู่นนั่นนี่ตลอดเลยนะครับ เขาตื่นนอน แปรงฟัน กินแซนด์วิช ไปทำงาน โทรหาเพื่อน ดูทีวี แล้วก็กลับมานอนนะครับ แต่กลับไม่พัฒนาไปไหนเลย หน้าที่การทำงานของเขาเนี่ยไม่ได้ก้าวหน้า เขาไม่ได้สร้างสิ่งอะไรใหม่ๆนะครับ หรือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจ เขาไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่จริงจัง แล้วก็เขายังบอกอีกนะครับว่าแม้กระทั่งการตระหนักรู้ถึงสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่รายการของสิ่งที่ทำให้เขานั้นรู้สึกเหมือนฝันอันน่าเบื่อที่กำลังจะลืมนะครับในด้านของนาวาวราวิแคนใช้เวลาช่วงฤดูร้อนในแบบที่แตกต่างออกไปนะครับนาวาวได้บอกกับผู้เขียนว่าผมไม่อยากจะเรียกมันว่าทำสมาธิด้วยซ้ำก็แค่เดินไปเดินมาอะไรคือสิ่งที่นาวาวเข้าใจแต่ว่าผู้เขียนไม่เข้าใจทำไมหนึ่งในไอดอลของผู้เขียนเนี่ยใช้เวลาไปกับการตั้งใจไม่ทำอะไรเลยแค่ใส่ใจกับความคิดของตัวเองเนี่ยนะ น่าสนใจนะครับผู้เขียนยังเล่าให้ฟังต่อนะครับว่าเขาเนี่ยได้ตัดสินที่จะลอกเลียนแบบวิธีการของนาวาวนะครับเขาตั้งใจหาเวลาที่จะไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ตั้งกฎขึ้นมานะครับว่าสามารถดื่มชาได้ฟังเพลงได้แต่ไม่สามารถทำอะไรที่มันเกี่ยวกับงานหรือว่าเป็นสิ่งที่ดูมีประโยชน์หรือว่าเกี่ยวกับการศึกษาหรือว่าความสนุกสนานไม่มีเทคนิคการหายใจมีแค่อยู่เฉยๆแบบนาวาวนะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับมันน่าสนใจมากในตอนแรกเนี่ยผู้เขียนนั้นรู้สึกแปลกชวนให้อึดอัดตามคาดนะครับและสมองของผู้เขียนเนี่ยอันนี้เขาเล่าให้ฟังนะว่าเขาจะต้องหาอะไรมาทำอยู่เรื่อยๆเลยนะครับผู้เขียนเนี่ยถึงกับอ่านฉลากของซองขนมปังนะครับมันมีน้ำตาลนิดหน่อยด้วยนะครับอันนี้ผู้เขียนคอมเมนต์บอกไว้นะครับเผื่อว่าเราไม่รู้แต่แล้วนะครับบางสิ่งที่มหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกหลังจากผ่านมานานที่ผู้เขียนนั้นได้คิดเอาไว้นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่ความคิดเกี่ยวกับวิธีตามขั้นตอนนะครับไม่ใช่แบบแผนไม่ใช่ความฝันแต่เป็นความคิดและคำที่ติดอยู่ด้วยกันเกิดเป็นบทพูดนะครับเขาได้ยินมันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยและผู้เขียนนั้นได้รู้สึกว่าสมองกำลังทำงานเหมือนกันนะครับอันที่จริงเนี่ยมันทำงานหนักกว่าตอนที่เขาพยายามจะหานู่นนั่นนี่มาทำหรือว่าหนักกว่าตอนที่เขานั้นใช้มันทำงานนะครับผมแม้แต่ตอนที่เขานั้นไม่ได้คิดอะไรเนี่ยเขาก็รู้สึกได้ว่ามันเหมือนเครื่องยนต์มันสั่นนะแบบว่านี่คืออาการของสมองทำงานเหรอนี่อะไรแบบนี้นะครับนาวาวนะครับเปรียบเทียบกระบวนการนี้ว่าเป็นการชำระกล่องข้อความของจิตใจนะครับผมนาวาวได้บอกต่อว่าตอนที่คุณเติบโตคุณจะพบเจอเรื่องราวเหล่านี้และคุณกำลังประมวลผลเรื่องบางเรื่องนะครับและมีบางเรื่องที่คุณควรคิดถึงมากกว่านี้แต่คุณกลับไม่ทำมันก็เหมือนกับกล่องอีเมลที่ไม่ได้อ่านกำลังรวมกันเป็นกองนะครับอีเมลแล้วอีเมลเล่าตรงนี้นาวาวไม่ได้พูดถึงแค่ความบอบช้ำที่เราเลือกที่จะไม่คิดนะครับแต่รวมถึงเรื่องราวต่างๆที่เป็นเรื่องราวที่สอนให้เรานั้นตัดสินใจและเติมเชื้อเพลิงให้กับแรงขับเคลื่อนของเรานะครับและรวมไปถึงเรื่องราวที่เรานั้นตัดสินใจเลือกนะครับนาวาวบอกว่าวิธีเดียวที่จะเคลียร์กล่องข้อความของเรานั้นก็คือการไม่ทำอะไรเลยนอกจากปล่อยให้ความคิดไหลไปเรื่อยๆนะครับเขาเรียกมันว่าการบำบัดตนเองวันนี้ถ้าเราเป็นนักบำบัดให้ตัวเราเองแทนนะครับแล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินให้กับนักบำบัดนะครับที่จะได้ใช้บริการในการรับฟังนะครับนี่เป็นตัวอย่างเปรียบเทียบนะโดยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถตอบอีเมลเหล่านั้นได้ครบถ้วนนะครับแล้วก็บรรลุสู่ความสงบเงียบและแจ่มแจ้งนะครับและแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องอันตรายที่จะเชื่อมโยงกลไกของจิตใต้สำนึกเข้ากับผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมนะครับเราไม่รู้ว่าจิตใต้สำนึกทำงานอย่างไรแต่ ผู้เขียนเชื่อว่ามนุษย์ถูกสร้างมาให้ใช้เวลาส่วนใหญ่กับความคิดของตัวเองนะครับแบบที่ไม่มีสิ่งใดมากระตุ้นการทำงานในสิ่งตรงกันข้ามก็เหมือนกับการทำให้ร่างกายนั้นขาดสารอาหารและแน่นอนว่าสิ่งที่เรานั้นคิดว่าช่วยเราได้แต่มันอาจจะช่วยเราได้ไม่หมดนะครับผมผู้เขียนได้เล่าให้ฟังอีกนะครับว่าเรานั้นอาจจะใช้เทคนิคการหายใจกับแอปทำสมาธินะครับนี่ไม่ใช่เรื่องผิดนะพี่เอกต้องบอกก่อนนะครับว่าการใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะครับเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับแต่บางทีเนี่ยเราอาจจะพลาดบทเรียนสำคัญของทศวรรษนี้ไปได้นะครับซึ่งก็คือถ้ามีรายการที่ต้องทำให้ยึดหลักว่าน้อยแต่มากนี่ก็เป็นสิ่งที่ผู้เขียนแนะนำนะครับมาฟังกันต่อดีกว่าเขาเปรียบภาพ2อย่างนะครับให้เรานั้นเห็นถึง A กับ B นะครับแล้วผลลัพธ์ที่มันต่างกันอย่างเช่น A นั้นการทำงานหมายถึงเรานั้นเขียนบทความหรือว่าทำงานเสร็จเร็วส่วน B นะครับเรียกว่าความแจ่มแจ้งทางจิตใจหมายถึงว่าเรานั้นรู้ว่าเราจะทำงานอย่างไรแล้วก็รู้ว่าเราจะเขียนมันหรือไม่นะครับผมแล้วก็มีอีก5ตัวอย่างนะครับการทำงานหมายถึงทำงานบ้านเร็วขึ้นความแจ่มแจ้งทางจิตใจหมายถึงเรานั้นถึงบ้านอย่างมีความสุข เริ่มเห็นความแตกต่างแล้วใช่ไหมครับมาต่อกันดีกว่านะครับการทำงานหมายถึงเรานั้นอัดเวลาออกกำลังกายเนี่ยเข้าไปในตารางในสัปดาห์นี้แบบแน่นมากเลยนะครับความแจ่มแจ้งทางจิตใจเนี่ยหมายถึงเรารู้สึกผ่อนคลายมีพลังและเปล่งปลั่งได้ด้วยตัวเองนะครับอีก3ตัวอย่างนะครับการทำงานหมายถึงเราใช้เวลา10ชั่วโมงไปกับการทำงานธรรมดาความแจ่มแจ้งทางจิตใจหมายถึงเรานั้นใช้เวลา1ชั่วโมงในการทำงานที่แสนจะพิเศษเริ่มเห็นความแตกต่างนะครับต่อมาการทำงานอาจทำให้เรานั้นหมดไฟเราเลยขอให้คนที่เรานั้นถูกใจมาเล่านิทานให้ฟังก่อนนอนนะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้นอนหลับอันนี้เรียกว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับเรียกว่าขอได้ก็ขอเนาะโอเคส่วนความแจ่มแจ้งทางจิตใจเนี่ยหมายถึงเรานั้นจะนอนหลับได้เมื่อถึงเวลานะครับและตัวอย่างสุดท้ายนะครับการทำงานหมายถึงอย่างไรของอย่างไรหมายถึงว่าการหาวิธีที่จะไปถึงสถานที่ให้เร็วขึ้นส่วนความแจ่มแจ้งทางจิตใจก็คือเข็มทิศที่จะช่วยให้เรารู้ว่าเรานั้นควรจะไปเส้นทางไหนไปแบบไหนนะครับลองแยกกันดีๆนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าแบบ A เนี่ยมันเหมือนความคุ้นเคยความเคยชินของเรานะครับส่วนแบบ B เนี่ยครับมันเป็นการที่แบบตัดสินใจแล้วก็มองเห็นแบบมีสตินะครับวันนี้ผู้เขียนไม่ได้บอกว่าการทำงานไม่สำคัญแต่เขากำลังจะบอกว่ามันไม่ใช่คำตอบนะครับอย่างน้อยก็ไม่ใช่คำตอบของการมีความสุขไม่ใช่คำตอบของการมีชีวิตเพราะว่านาวาวพูดเอาไว้ว่าเรามีชีวิตอยู่ในยุคที่ไม่มีขอบเขตการกระทำของเราอาจจะมีมูลค่าเป็นพันเท่าไม่ว่าจะด้วยการทำพอดแคสต์หรือลงทุนในแหล่งระดมเงินทุนหรือการให้คนอื่นทำงานให้หรือด้วยการเขียนโค้ดเพราะแบบนั้นผลกระทบของการตัดสินใจที่ดีมันมีมากกว่าที่เคยเป็นเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ episode นี้นะครับเชื่อว่าหลายคนนั้นอาจจะได้กลับมาทบทวนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย A ที่เราเคยทำมาตลอดกับ B ที่นาวาวได้มาเล่าให้ฟังผ่านผู้เขียนในบทความนี้นะครับเป็นอย่างไรกันกับชีวิตของเรานะครับวันนี้นะครับมีคำถามอยากให้ทุกคนนั้นลองตอบหรือว่าแบ่งปันความคิดกันได้นะครับว่าเราคิดว่า A ที่เราเคยทำเนี่ยแล้ว B นั้นเราอยากจะทำอะไรแบบไหนนะครับลองยกตัวอย่างแล้วก็แบ่งปันกันมาได้นะครับหรือว่าใครที่มีการจัดการชีวิตแล้วเป็นเทคนิคที่เรานั้นใช้มาตลอดเนี่ยก็สามารถจะแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับผมและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษและติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวันเรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ Engnow.in.th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook Engnow.in.th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับหรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาจนจบ episode นี้นะครับถ้าใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้นะครับแล้วพบกับพี่เอกและทีมงานได้ในตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมมาฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ see you soon.